ประกาศผลไปแล้วสำหรับรางวัลใหญ่ของวงการฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ บัลลงดอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด และผู้ที่ชนะรางวัลในปีนี้ได้แก่ลิโอเนล อันเดรส เมสซี่ครับ ผู้เล่นจากปารีสแซงต์แชร์กแมงและอดีตผู้เล่นของบาร์เซโลนารวมไปถึงเป็นกัปตันทีมชาติอาร์เจนตินาครับสำหรับเมสซี่ในการคว้ารางวัลเมื่อคืนที่ผ่านมานั้น เป็นการคว้ารางวัลบัลลงดอร์ที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ เจ็ด ครั้ง เมสซี่ได้เมื่อคืนนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด และก่อนหน้านี้มี สองพันเก้า สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง สองพันสิบห้า และ สองพันสิบเก้า จึงเป็น เจ็ด ครั้งที่มากที่สุดนะครับ อันดับ สอง ก็คือคริสเตียโนโรนัลโดที่ได้ ห้า สมัยครับสำหรับรางวัลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้นเมสซี่มาเป็นอันดับหนึ่งมี หกร้อยสิบสาม คะแนนนะครับเฉือนอันดับ สอง ก็คือโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เป็นกองหน้าจากบาเยิร์นมิวนิกและทีมชาติโปแลนด์ที่ ห้าร้อยแปดสิบ คะแนน อันดับ สาม เป็นผู้เล่นมิดฟิลด์จากทั้งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคือเชลซีและจากแชมป์ยูโรนะฮะอิตาลีคือจอร์จินโญ่ สี่ร้อยหกสิบ คะแนนครับ ส่วนถ้าเกิดใครตามผลงานของคริสเตียโนโรนัลโดเมื่อคืนนะครับคะแนนเข้ามาเป็นอันดับที่ หก ครับ ทีนี้หลายๆคนก็พูดถึงในประเด็นที่เมสซี่ได้รางวัลว่าได้มาจากอะไร เพราะหลายๆคนเหมือนกันก็เชียร์ให้โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ได้บัลลงดอร์ในปีนี้ครับ ซึ่งเมสซี่นะครับตอนที่เขาขึ้นไปรับรางวัลเนี่ยเขาก็กล่าวเป็นการแสดงสปิริตว่าจริงๆเนี่ยนะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยถ้ามันมีการจัดรางวัลเมื่อปี สองพันยี่สิบ เนี่ยโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ควรจะเป็นคนได้รางวัลบัลลงดอร์เพราะว่าเขามีส่วนสำคัญในการพาบาเยิร์นได้ สาม แชมป์เดฟเบโพคาลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วก็แชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันครับแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยไม่มีการประกาศรางวัลหรือว่าการมอบรางวัลบัลลงดอร์แต่อย่างใดครับซึ่งทำไมเมสซี่ถึงได้รางวัลนี้นะครับต้องบอกว่าผลงานในรอบปีที่ผ่านมานั้นส่วนหนึ่งนะครับบาร์เซโลนาอาจจะไม่ได้แชมป์อะไรเลยหรือว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงตอนนี้ที่เพิ่งมาอยู่เนี่ยอาจจะยังไม่มีแชมป์แต่หลักๆสำคัญคือเมสซี่มีส่วนร่วมนะครับเป็นผู้ทำประตูในปีที่แล้วเนี่ยสี่สิบ ประตูที่สำคัญคือการเป็นกัปตันทีมชาติอาร์เจนตินาพาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โคปาอเมริกาได้นะครับเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบแปด ปี และตัวเขาเองมีส่วนร่วมในการมีประตูเนี่ยทั้งหมดคือ เก้า ประตูด้วยกันนะครับส่วนทุกคนนะครับคิดเห็นกันอย่างไรนะครับว่าใครควรจะได้รางวัลอันนี้ก็สามารถจะแสดงความคิดเห็นได้นะครับด้านล่างของเราตรงนี้ครับเร็วไวเข้าใจง่ายสวทขอบอก